ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอฮาแวร์ตซ์ให้สัมภาษณ์ผมมีทางเลือกเดียวในจังหวะยิงประตู ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ ในงานแถลงข่าวก่อนเกมพบมัลโม่โธมัส ทูเคิ่ลบอกว่าโอกาสที่ไค ฮาแวร์ตซ์จะได้กลับมาลงสนามอาจเกิดขึ้นได้ทุกช่วงเวลาซึ่งบทสัมภาษณ์นั้นถูกพิสูจน์ให้เห็นทันทีในวันถัดมา เป็นอีกครั้งที่ฮาแวร์ตซ์ออกสตาร์ทจากมานั่งสำรองแต่โชคร้ายของนักเตะคนหนึ่งกลายเป็นโอกาสของผู้เล่นอีกคนหนึ่งเมื่อโรเมลู ลูกากูต้องโดนถอดออกเพราะมีอาการบาดเจ็บนั่นทำให้เกมรุกชาวเยอรมันได้ลงสนามและมายิงประตู คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมเสมอแม้ว่าจะนั่งเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีแข่งวัย ยี่สิบสอง ปีซึ่งยิงประตูที่สามจากชัยชนะ สี่ต่อศูนย์ ของทีมกล่าว มันเป็นเรื่องยากเสมอในการลงสนามแต่ผมพยายามเต็มที่แล้วมันก็เป็นประตูที่ดี คลัมแอสซิสต์ได้สวยเลยบอลมาไกลมากแต่ผมไปถึงและผมรู้ว่าผู้รักษาประตูจะต้องล้มตัวแน่ๆดังนั้นผมคิดว่าทางเลือกเดียวก็คือหยอดข้ามตัวเขา มันเป็นผลการแข่งขันที่ดีมากๆสำหรับพวกเราการยิงสี่ประตูเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเสมอถือว่าช่วยเพิ่มความมั่นใจได้เยอะเลยครับ ติโม แวร์เนอร์ถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บนั่นทำให้โอกาสลงตัวจริงของไค ฮาแวร์ตซ์ในเกมกับนอริชวันเสาร์นี้เพิ่มสูงขึ้นไปอีก เราแค่ต้องลุยกันต่อไปต้องฟื้นฟูร่างกายให้ดีเราจำเป็นต้องกลับมาสดใหม่กันอีกครั้งในวันเสาร์นี้เขากล่าว เราไม่สนไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนลีกหรือว่าพรีเมียร์ลีกครับเราต้องการคว้าชัยชนะนั่นคือเป้าหมายเดียวกันสำหรับวันเสาร์นี้ รอมาเก้าปีคริสเตนเซนเปิดใจหลังยิงประตูแรกให้เชลซี ว่ากันว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคนที่อดทนซึ่งถูกพิสูจน์ให้เห็นในกรณีของอันเดรส คริสเตนเซนที่ยิงประตูแรกกับเชลซีในการลงสนามนัดที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กับสโมสรจากชัยชนะเหนือมัลโม่ ผลผลิตจากทีมเยาวชนเชลซียิงประตูเบิกร่องช่วยต้นสังกัดไล่ถล่มมัลโม่ สี่ต่อศูนย์ ในศึกแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันพุธ โดยเป็นจังหวะที่เขาวอลเล่ลูกครอสของเทียโกซินวาในนาทีที่เก้าก่อนเราจะได้จอร์จินโญ่และไค ฮาแวร์ตซ์ที่ทำประตูในนัดนี้ด้วย เกือบหนึ่งทศวรรษผ่านไปนับตั้งแต่ที่กองหลังชาวเดนมาร์กย้ายมาที่คอปแฮมในวัย สิบหก ปีซึ่งหลังจากยิงประตูแรกกับเชลซีจนกลายเป็นนักเตะคนที่ สิบสี่ ของทีมที่ยิงได้ในซีซั่นนี้เขาได้พูดถึงค่ำคืนแห่งความฝัน และเวลาที่น่าภาคภูมิใจในการซันโวต่อหน้าอาจารย์ฝั่งเชดเอ็น ประตูแรกกับสโมสร หลังจากที่อันเดรส คริสเตนเซนยิงประตูแรกให้เชลซีในเกมแชมเปี้ยนลีกที่เอาชนะมัลโม่เมื่อคืนวันพุธเราจะย้อนกลับไปดูรายชื่อนักเตะขวัญใจแฟนบอลรายอื่นๆที่ใช้เวลาสักพักก่อนจะเบิกร่องลูกแรกให้กับสโมสร คริสเตนเซนถือเป็นขาประจำในเกมรับของทีมตลอด ห้า ฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ลูกวอลเล่ที่กองหลังชาวเดนมาร์กยิงใส่คู่แข่งจากสวีเดนในนาทีที่ เก้า ทำให้เกิดการเฉลิมฉลองสุดเหวี่ยง เพราะในที่สุดเขาก็ยิงประตูแรกให้กับสโมสรในการลงสนามนัดที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ถึงแม้เกมรับแดนโคนมจะต้องรออย่างยาวนานสำหรับประตูแรกของเขา แต่ก็มีแข้งดังของเชลซีอีกหลายรายที่ใช้เวลากันอยู่สักพักก่อนซัดประตูแรกในนามสิงห์บลูได้เช่นกัน อัลเบิร์ต แฟเร นักเตะสัญชาติสเปนคนแรกที่ลงเล่นให้กับเชลซี แฟเรยิงได้เพียงหนึ่งลูกจากการลงสนาม หนึ่งร้อยสิบสาม นัด แต่ถือว่าน่าประหลาดใจที่เขายิงไม่ได้มากกว่านี้ หากคุณได้เห็นจังหวะการซัดสุดเฉียบคมใส่แฮร์ธ่าเบอร์ลิน ในแชมเปี้ยนลีกเมื่อเดือนพฤศจิกายน หนึ่งเก้าเก้าเก้า แมตช์ดังกล่าวเป็นการลงสนามนัดที่ ห้าสิบแปด ให้กับสิงห์บลู ซึ่งชาปี้วิ่งไปรับบอลจากการจ่ายของเดนิสไว้ ก่อนเอาลงอย่างเนียน แล้วอัดด้วยเท้าขวาเต็มข้อช่วยให้พวกเราหนีห่างทีมดังจากเยอรมนีเป็น สองต่อศูนย์ โคลดมาเกเลเล่ ความยอดเยี่ยมในการเล่นกองกลางตัวรับของมาเกเลเล่ถือเป็นกุญแจสำคัญช่วยให้พวกเราคว้าแชมป์ลีกเป็นสมัยแรกในรอบ ห้าสิบ ปี เมื่อฤดูกาล สองพันสี่ถึงสองพันห้า และค่อนข้างจะชัดเจนว่าเหล่าสาวกเดอะบลูอยากเห็นใครเป็นคนยิงจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ในการแข่งขันเกมเหย้านัดสุดท้ายของฤดูกาลที่พบกับชาลตันแอตเลติก ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสมีจังหวะการยิงที่ไม่แรงนักจนโดนเซฟเอาไว้ได้ แต่เขายังวิ่งไปตามซ้ำตุงตาข่ายทำให้เกิดการฉลองอย่างหนักที่เดอะบริดจ์โดยเป็นประตูแรกของเจ้าตัวกับเชลซีหลังลงสนามไป เก้าสิบหก นัด เปาโล แฟไรล่า ในตอนที่เชลซีตามหลังโคเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่หนึ่งลูกในเกม เอฟ เอ คัพรอบ ห้า เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันหก แฟไรล่าได้เลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมในการยิงประตูแรกกับเดอะบลูในการลงเล่นนัดที่ หกสิบสอง ของเขา ฟูลแบ็กทีมชาติโปรตุเกสป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณเสาไกลในจังหวะเตะมุม ก่อนอยู่ถูกที่ถูกเวลาเมื่อบอลมาเข้าทางเขา และเจ้าตัวได้จบสกอร์กลายเป็นลูกยิงตีเสมอ ช่วยให้ทีมคัมแบ็กกลับมาคว้าชัย สามต่อหนึ่ง แอชลีย์โค ประตูแรกของแอชลีย์โคกับเชลซีเกิดขึ้นในการลงเล่นนัดที่ หกสิบเจ็ด หลังจากที่เขาย้ายมาจากอาร์เซนอล แมตช์ดังกล่าวสิงห์บลูบุกไปนำเวสต์แฮม สามต่อศูนย์ ในเดือนมีนาคม สองพันแปด แต่ต้องมาเหลือผู้เล่น สิบ คนหลังจากแฟรงค์แลมพาร์ดโดนไล่ออกอย่างน่ากังขา มีการกลับคำตัดสินหลังจากนั้น แบ็กซ้ายของเราช่วยตอกย้ำชัยชนะที่อัปตันพาร์ค โดยโผล่ขึ้นมาในจังหวะสวนกลับ แล้วซัดบอลจากมุมแคบหลังลูกยิงของโจโคโดนร็อบกรีนปัดออกมา เซซ่า อัสปริเกตา ประตูแรกของอัสปีกับเชลซี ช่วยให้พวกเราออกนำในชัยชนะ สองต่อศูนย์ จากเกมลีกครับ ที่บ้านของอาร์เซนอลเมื่อเดือนตุลาคม สองพันสิบสาม โดยถือเป็นการแสดงให้เห็นธรรมชาติของการทำงานหนัก และการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม ของว่าที่กัปตันทีมในอนาคต ในเวลาไม่ถึง ยี่สิบ วินาที ดาวเตะแดนกระทิงดุขยับจากการป้องกันลูกเตะมุมในกรอบเขตโทษทีมเรา วิ่งสปรินต์ขึ้นมาช่วยเกมรุกในจังหวะโต้กลับ และสุดท้ายยิงผ่านมือลูคัสฟาเบียนสกี้ตุงตาข่ายในการลงเล่นนัดที่ ห้าสิบห้า ของเขากับสโมสร มัตเตโอ โควาซิช หลังไม่สามารถทำประตูได้ตอนย้ายจากเรอัลมาดริดมาเล่นแบบยืมตัวในซีซั่น สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า โควาซิชเข้าร่วมทัพสิงห์บลูด้วยสัญญาถาวรในซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า และตอบแทนความเชื่อมั่นด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยม ซึ่งทำให้เขาได้รับรางวัลผู้เล่นแห่งปีของสโมสร นอกจากนี้เขายังยิงประตูแรกให้กับทีมในการลงสนามนัดที่ เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกที่บ้านของบาเลนเซีย จังหวะดังกล่าวมิดฟิลด์ชาวโครแอตได้โอกาสสับไก่ส่งบอลเรียดจากระยะ ยี่สิบ หลาเสียบสามเหลี่ยมด้านล่างตุงตะข่าย ในนัดที่เสมอกันไป สองต่อสอง ป๋าแลมมีข่าวกับนิวคาสเซิล แฟรงค์แลมพาร์ดอดีตผู้จัดการทีมและกองกลางของเชลซีเป็นหนึ่งในแคนดิเดตเข้ารับงานคุมนิวคาสเซิลหลังจากสโมสรแยกทางกับสตีฟ บรูซ อี เอส พี เอ็น เผยว่าตำนานสิงห์บลูถูกพิจารณาให้เข้ารับงานเคียงข้างเปาโลฟอนเซกาอดีตนายใหญ่โรม่ารวมทั้งกุนซือชื่อดังคนอื่น บรูซลงคุมทีมนัดที่ หนึ่งพัน ในแมตช์ทางการจากเกมที่นิวคาสเซิลปราชัยต่อท็อตแนมเมื่อวันอาทิตย์ได้แยกทางกับสโมสรในบ้านเกิดหลังอยู่มาสองฤดูกาล แลมพาร์ดว่างงานตั้งแต่ออกจากเดอะบลูเมื่อเดือนมกราคมโดยเขามีผลงานพาทีมผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพและคว้าตัวเข้ามาเล่นแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นปีที่พวกเราคว้าแชมป์รายการนี้ แหล่งข่าวเผยว่าแลมพาร์ดอดีตกุนซือเชลซีและฟอนเซกาอดีตโค้ชของโรม่ากับชัคตาร์โดเนตเป็นตัวเต็งโดยทั้งคู่กำลังว่างงานและสามารถรับตำแหน่งได้ทันทีเนื้อหาจาก อี เอส พี เอ็น เผยคริสไวเดอร์ซึ่งแยกทางกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อซีซั่นที่แล้วก็เป็นอีกคนที่ถูกพิจารณาแต่แหล่งข่าวเผยว่าแลมพาร์ดกับฟอนเซกาคือตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดสำหรับผู้บริหารของ พี ไอ เอฟ โคหนุนเมาส์ร่วมลุ้นบัลลงดอร์โจโคอดีตมิดฟิลด์สิงห์บลูเชื่อมั่นว่าเมสันเมาส์คู่ควรกับการถูกเสนอชื่อเข้าชิงบัลลงดอร์อย่างเต็มที่ โคเคยมีชื่อเข้าชิงรางวัลดังกล่าวเมื่อปี สองพันหก โดยเขาบอกว่าแนวความคิดของเชลซีคือไม่ยึดติดกับเรื่องดังกล่าวมากเกินไปนักและต้องมีสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ในบทความจากเดอะซันโคยอมรับว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองถูกเสนอชื่อเคียงข้างผู้เล่นเชลซีอีกเก้าราย หลังจากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่สองในฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก พูดตรงๆนะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองถูกเสนอชื่อผมจะไปบอกลูกๆนี่คงเป็นเรื่องที่เจ๋งแน่โคกล่าว สำหรับผมในตอนนั้นเรื่องทุกอย่างพวกนี้มันถูกบดบังด้วยสิ่งที่สำคัญกว่าคุณคิดถึงแต่การแข่งขันนัดถัดไปและการคว้าชัยชนะ อดีตแข้งหมายเลขสิบของเชลซีได้เปรียบแนวความคิดของเขาที่ทำให้คว้าแชมป์เจ็ดใบกับสโมสรไปเทียบกับเมาส์ นักเตะดาวรุ่งของเชลซีเป็นพวกที่มีความมุ่งมั่นกันอยู่แล้วทั้งในฐานะนักเตะและบุคคลคนหนึ่งดังนั้นผมไม่คิดว่ามันจะสร้างความแตกต่างใดๆต่อเมสันนะคือมันเป็นเรื่องที่พิเศษก็ลุยกันต่อ แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาคู่ควรกับการถูกเสนอชื่อปีที่แล้วเขาโดดเด่นมากเขาเป็นนักเตะที่ไว้ใจได้แล้วก็ไม่ได้รับเครดิตมากเท่าที่ควรกับความเก๋าในสนาม เขาออกไปลงเล่นแล้วก็เป็นคนแอสซิสต์ประตูในแชมเปี้ยนลีกนัดชิงด้วย โมเสสเชื่อ เดอะบลูเต็งซิวแชมป์พรีเมียร์ลีก วิกเตอร์โมเสสอดีตนักเตะเชลซีหนุนหลังให้พวกเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกตั้งแต่ซีซั่น สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด แข้งชาวไนจีเรียลงทำหน้าที่วิงแบ็กขวาในยุคของอันโตนิโอคอนเต้ในฤดูกาลที่พวกเราได้แชมป์ลีก ปัจจุบันดาวเตะวัย สามสิบ ปีลงเล่นอยู่กับสปาร์ตักมอสโกในรัสเซียพรีเมียร์ลีกซึ่งเขาลงสนามในเกมที่ต้นสังกัดพ่ายให้กับเลสเตอร์ซิตี้ สี่ต่อสาม เมื่อคืนนี้ ก่อนการแข่งขันโมเสสเปิดใจถึงช่วงเวลาของเขากับเชลซีและทำนายโอกาสการคว้าแชมป์ภายใต้การคุมทีมของโธมัส ทูเคิ่ล หากพวกเรารักษาสปิริตแบบเดิมเอาไว้ พวกเขาจะมีโอกาสสูงมาก โมเสสให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ทางการของสโมสรสปาร์ตักมอสโก จากการแข่งขันที่ผ่านมาพวกเขาเพิ่งแพ้ไปนัดเดียวให้กับซิตี้ พวกเขามีขุมกำลังที่พิเศษ มีโค้ชที่แข็งแกร่ง แผนการเล่นเซนเตอร์สามคนถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับเกมสมัยนี้ ในเกมรุกพวกเขาก็มีลูกากู ซึ่งเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดณเวลานี้ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ